อรุณสวัสดิ์ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาให้เบิ่งเนาะค่ะว่าลูกๆต้องกินกระดูกนะคะ ต้องแทะกระดูกเนาะ เขาเอิ้นฝนแข้ว บ่ซั้นแข้วและเหงือกของเขาสิมีหินปูน มีคราบสกปรกแบคทีเรียนะคะ เฮาก็ต้องให้กระดูกเขากินเนาะ จะเป็นกระดูกสดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นกระดูกงัวซื้อมาจากห้างเป็นแพ็คๆ เฮาก็มาทำการอบใส่ไมโครเวฟเนาะ ประมาณ 4 นาทีอะ พลิกกลับหน้ากลับหลังให้มันสุกอะค่ะ หลังจากนั้นเฮาก็เอาไขมันออก พยายามเอาออกให้หมดนะคะ บ่ให้เขากินไขมันเนาะ กระดูกใหญ่ของลูกเทด กระดูกน้อยของลูกโคลอีเนาะ ตัวขาวๆนั่นแหละค่ะ แล้วก็จะมี นอกจากกระดูกงัวหรือว่ากระดูกจิงโจ้ก็แล้วแต่หมู่เจ้าเนาะ กระดูกแพะแกะจั่งซั้นในห้างก็มี ของออสเตรเลียเขาเจ้ามีหลายกระดูก ก็เลือกเอาแล้วแต่เจ้าสิอยากให้ลูกเจ้ากินอิหยัง ก็จะมีกระดูกที่ซื้อจากห้างค่ะ มันบ่แม่นกระดูกดอก มันเป็นเหมือนสเต็กอะ เหมือน เขาเอิ้นอิหยัง ขบเคี้ยวเล่นของหมาเนาะ อันนี้สำหรับหมาตัวใหญ่จักหน่อยนะคะเนาะ ให้ลูกเท็ดกิน แข้วเขาสิ เห็นบ่นั่น สำหรับทำความสะอาดฟันเขาว่านะคะ เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวไปเบิ่งการกินของเขานะคะเนาะ เดี๋ยวพาลูกๆออกไปกิน โอเค let's go let's go พุ้นนะ พุ้นนะ เดี๋ยวเบิ่ง เพิ่นหอม เพิ่นหอมกระดูก พี่น้องเอ้ย มาเบิ่ง โอเค let's go let's go. Mommy open the door. Okay, let's go. Come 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 on come on Chloe Chloe. Hang on. Shut the door. All right. เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเด้อ Not yet, not yet. Okay, okay, who is who? Okay, little girl here. โอ้ เพิ่นเลือกถูกไงเนาะ ตัวใหญ่เพิ่นก็เลือกตัวใหญ่ๆ อันกระดูกใหญ่ละเบิ่งเนี่ย เอาตัวน้อยๆ อ้าว นี่ค่ะ เขาสิคาบไปกินอันบนหญ้า สนามหญ้านี่ เขาจะมีความสุขของเขา อ่ะ ไปตากแดดรับวิตามินดีเด้อลูกเด้อ ประมาณเนี้ยค่ะ เพิ่นสิเอนจอยมากเลยนะคะ แฮนเข้าไป อันนี้สิทำให้อันปากก็บ่เหม็นเด้อพี่น้องเด้อ หมาลูกๆเฮาปากสิบ่เหม็นนะ เพราะว่าเขาทำความสะอาดฟันนะคะเนาะ ก็ไปเฮ็ดตามก็ได้นะคะเนาะ ต้องหมา อันนี้ลูกๆเขาสิประมาณ 14 แล้วตัวนี้ เท็ดดี้ ตัวนั้นก็ 10 ขวบ 11 ขวบแล้ว ก็แฮนได้เต็มที่เลย แข้วเขาก็มีเต็มปากเลยเด้ ปกติเมาทีทโคลอีอะค่ะ เมาทีทแข้วสิบ่ค่อยมีดอกแหละ เพราะว่าภูมิต้านทานต่ำ แข้วสิร่วง สิต้องไปพาไปถอนฟันจั่งซั้นจั่งซี้นะ ตอนแรกเกือบสิได้ไปถอนฟันแล้ว เพราะว่าอันตอนรับมาเนาะ ปากเหม็นคัก อ้าปากใกล้ๆกันนี่บ่ได้เลย สิเป็นลมตาย สิเป็นลมตึงเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่แหละค่ะ เป็นสาระนิดๆ หน่อยๆ เนาะ ให้ได้เห็นเนาะค่ะเนาะ ฝากถามเข้ามาก็ได้ค่ะว่าลูกๆ นอนจั่งใด กินจั่งใดจั่งซี้นะ เดี๋ยวจะได้ไปตอบให้เนาะ หรือว่าอยากจะให้เฮ็ดคลิปไหนก็บอกมานะคะ พี่น้องมาเบิ่งการแหนกระดูกของลูกๆ ต่ออีกจักหน่อยเนาะ ก่อนเฮาสิจบคลิป โอ้ แดดแรง เอ้ย เอนจอยค่ะขนาดลูกสาวข้อย เพิ่นน่ะ ลูกชายก็ต่างหาก กระดูกใหญ่เด้อเพิ่นน่ะ เอาลงไป เอา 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 เพิ่นต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ อย่ามายุ่งกับฉัน เพิ่นว่า เอ้ย ระวังพี่น้อง แหนเอา แหนเอา เอาฝนแข้วลูก ฝนแข้ว ฝนเข้าไปนะจ๊ะ เดี๋ยวอีกสักหน่อย คุณแม่ก็สิเก็บไปถิ่มขยะแล้ว เพราะว่าแมลงวันมันหลาย เออ เข้าฮ่มก่อน อีหล่าวะ เข้าฮ่ม เข้าฮ่ม พู้นน่ะ พู้นน่ะ เออ เอนจอยเนาะ เอนจอยเนาะ พู้นแล้ว โอ้ย แข้วเขา แข้วแข็งแรงแท้ บักหล่า แข้วแข็งแรงแท้เนาะ บักหล่าเนาะ ช่วงหลังๆ อันลืมแหมจ้ะ <laughs> มัวแต่ทำนั่นทำนี่ ลืมเอากระดูกให้ลูก อันนี้ให้วันเว้นวันนะคะเนาะ กระดูกก็ต้องให้เขาบ่อยๆ บ่ซั้นนี่ปากเหม็น เหงือกบ่แข็งแรง ทำความสะอาดเหงือก ทำความสะอาดฟันนะคะ กระดูก โอเค จบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ